เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันที่ข้อ 47 กันเลย ข้อ 47 นะคะ ถามว่าข้อใดเป็นเอนไซม์ที่สำคัญสำหรับการสร้าง recombinant DNA Choice 1 เอนไซม์ตัดจำเพาะ Choice 2 DNA polymerase และ DNA ligase Choice 3 DNA ligase และเอนไซม์ตัดจำเพาะ Choice 4 DNA polymerase และเอนไซม์ตัดจำเพาะ Choice 5 เอนไซม์ helicase และ DNA polymerase อ่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เขามีการพูดถึงการสร้าง recombinant DNA หรือว่าเป็น DNA ลูกผสมนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนในการสร้าง recombinant DNA เนี่ย มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างและต้องใช้อะไรนะคะ เป็นส่วนประกอบในการสร้าง recombinant DNA กันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ การสร้าง recombinant DNA นะคะ ก็มักจะนำไปใช้ในเทคนิคพันธุวิศวกรรมนั่นเอง โดย การสร้าง recombinant DNA นะคะ เราจะต้องมีเซลล์อยู่เซลล์หนึ่ง ซึ่งเซลล์นี้เนี่ย จะต้องมี DNA ที่เราสนใจอยู่ค่ะ ซึ่ง DNA ที่สนใจเนี่ยจะเรียกว่า foreign DNA นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีเซลล์แบคทีเรียอยู่ด้วย ในแบคทีเรียนะคะ ก็จะมีพลาสมิดเป็นองค์ประกอบ แล้วก็จะมีแบคทีเรียลโครโมโซมค่ะ ทีนี้ก็คือเราเนี่ยมี DNA ที่เราสนใจอยู่ในเซลล์เซลล์หนึ่งใช่ไหมคะ เราอ่ะก็ต้องการ DNA ที่เราสนใจเนี่ย ต้องการเพิ่มจำนวนมันมากๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในเทคนิคพันธุวิศวกรรมต่อไป เราก็จะเพิ่มจำนวน DNA เนี้ย โดยการ ตัด DNA นี้นะคะกับพลาสมิดของเซลล์แบคทีเรียเนี่ย ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกันค่ะ พอเราตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกันนะคะจะทำให้ DNA ที่เราสนใจกับพลาสมิดที่เราตัดแล้วเนี่ยจะสามารถ นำมาเข้ากันได้ค่ะนำมาเชื่อมกันได้ โดยเรานะคะจะใช้ เอนไซม์ DNA ligase เนี่ยในการเชื่อม DNA ที่เราสนใจเข้ากับพลาสมิดที่ตัดแล้ว หลังจากนั้นนะคะพอเชื่อมกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็น DNA ลูกผสมออกมา อาจจะวาดรูปจำลองนะคะ DNA ลูกผสม สิ่งนี้ที่เราได้ออกมาเนี่ยก็คือ recombinant DNA นั่นเอง แต่อันนี้เรายังได้ออกมา แค่อันเดียวใช่ไหมเราอะต้องการเพิ่มจำนวนมันมากๆเราก็จะนำ DNA ลูกผสมหรือว่า recombinant DNA ของเรานะคะไปใส่ในเซลล์แบคทีเรียค่ะและทำให้เกิดการเพิ่มจำนวนหรือว่าการโคลนยีนนั่นเอง พอเราโคลนยีนนะคะ จำนวนแบคทีเรียเนี่ยมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นพอแบคทีเรียเพิ่มจำนวนขึ้น recombinant DNA ที่เรานำไปใส่ในแบคทีเรียมันก็เพิ่มจำนวนตามไปด้วยนะคะ และสุดท้ายเนี่ยพอเราได้ recombinant DNA ปริมาณมากที่อยู่ในแบคทีเรียแล้วเนี่ยเราก็ทำการสกัดเอา recombinant DNA ออกมาจากตัวแบคทีเรียมาใช้ประโยชน์ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการสร้าง recombinant DNA ซึ่ง เป็น DNA ลูกผสมที่เราจะไปใช้ในเทคนิคพันธุวิศวกรรมนั่นเอง ก็ตอนนี้นะคะน้องๆก็รู้จักขั้นตอนการสร้างไปแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลย โจทย์นะคะถามว่าข้อใดเป็นเอนไซม์ที่สำคัญสำหรับการสร้าง recombinant DNA จะสังเกตว่า ในการสร้าง recombinant DNA นะคะก็จะมีเอนไซม์อยู่2ตัวด้วยกันที่เราต้องใช้ 1นะคะก็คือเอนไซม์ตัดจำเพาะนั่นเองเอาไว้ใช้ตัด DNA ที่เราสนใจกับพลาสมิดในแบคทีเรีย และ2นะคะก็คือเอนไซม์ DNA ligase ที่เอาไว้เชื่อม DNA ที่เราตัดแล้วกับพลาสมิดที่เราตัดแล้วเนี่ยเข้าด้วยกัน ซึ่งมันก็ตรงกับ choice ในข้อ3นะคะ DNA ligase และเอนไซม์ตัดจำเพาะนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับข้อ47ก็เลยตอบ choice ข้อ3ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะน้องๆเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าการสร้าง recombinant DNA นะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างถึงจะรู้ว่าต้องใช้เอนไซม์อะไรนะคะในการสร้างมันเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ